สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาสาธิตการห่อของขวัญแบบญี่ปุ่นนะคะ นี่นะคะ รู้เทคนิคแค่นิดเดียวประมาณสองข้อนะคะ ก็ห่อได้ทุกแบบเลยนะคะ ลักษณะของกระดาษก็จะแตกต่างกันไปตามกล่องนะคะ นี่นะคะ ดูคลิปของคนญี่ปุ่นแล้วทำตามไม่ได้สักทีนะคะ มาลองดูวิธีนี้นะคะ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ วิธีการห่อของขวัญแบบญี่ปุ่นนะคะ ก็พี่ก็ทำตามหลายคลิปแล้วนะคะ แล้วก็ลองไปเยอะแล้วกระดาษเสียไปหลายแผ่นแล้ว ก็ได้วิธีทำได้วิธีทำได้ปิ๊งไอเดียขึ้นมานะคะ ก็เลยจะนำมาแชร์ให้ทุกคนได้รู้เนาะ ก่อนอื่นข้อแรกนะคะ ข้อแรกขนาดของกระดาษกับกล่องต้องสัมพันธ์กัน วิธีเช็คว่ากระดาษกับกล่องสัมพันธ์กันยังไงก็คือ ลองห่อด้านกว้างด้านยาวว่ามันห่อกันมิดพอดีไหมนะคะ นี่นะคะ ด้านนี้ห่อกันได้นะคะ แล้วก็ด้านนี้แบบนี้ห่อกันได้นะคะ เดี๋ยวเราลองมาทำกันดูค่ะ โดยการหันมุมกระดาษเข้ามาแบบนี้นะคะ แล้วก็ดูว่าครึ่งหนึ่งของกล่องเราอยู่ตรงไหน อย่างอย่างกล่องใบนี้ก็จุดกึ่งกลางอยู่ตรงนี้นะคะ เวลาเราดึงกระดาษขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ให้ขอบกระดาษที่จุดเริ่มต้นตรงนี้อยู่ตรงกึ่งกลางของกล่องพอดีนะคะ ลักษณะของกระดาษจะไม่เหมือนกันนะคะ ต่างกันแตกต่างกันไปที่ขนาดของกล่องนะคะ อย่างกล่องตรงนี้จุดกึ่งกลางอยู่ตรงนี้เวลาเราจับกระดาษพาดไปแบบนี้ มุมของกระดาษจะอยู่ลักษณะนี้นะคะ ทีนี้พอเราได้แบบนี้แล้ว เราก็ใช้เทปใสติดมุมนี้ไว้นะคะ ติดมุมที่จุดเริ่มต้นไว้สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มหัดห่อนะคะ เสร็จแล้วมุมด้านนี้นะคะ จับกระดาษพับขึ้นมาแบบนี้ค่ะ พับแล้วก็รีดขึ้นมานะคะ แล้วก็ดึง ให้กระดาษแนบกับด้านซ้ายของกล่องนะคะ โดยขอบกระดาษรอยพับตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะต้องเสมอกับขอบกล่องพอดีนะคะ แบบนี้นะคะนี่นะคะ ได้แบบนี้แล้วก็นำเทปใสมาติดตรงนี้อีกทีนึง แบบนี้นะคะ จากนั้นก็ดึงกระดาษ ดึงกระดาษตรงนี้ แล้วมือด้านนี้กดลงไปเล็กน้อยนะคะ แล้วเราก็หมุนกล่องเข้าไปค่ะ หมุนกล่องเข้าไป จัดให้รอยพับของกระดาษ อยู่เสมอ กับขอบกล่องพอดีนะคะ นี่นะคะ เราก็หมุนกล่องลงมาอีกทีหนึ่ง จากนั้นมาพับทางด้านขวามือนะคะ การพับขอบกระดาษขึ้นมา แล้วก็ดึง กระดาษที่เหลือขึ้นมา ให้รอยพับ อยู่เสมอกับขอบกล่อง แบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านที่เหลือ ใช้มือกดไปตรงนี้ จับพับกระดาษตรงมุมนี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็ดึงกระดาษ ที่เหลือ ให้รอยพับเสมอกับขอบกล่องพอดี แบบนี้ ทั้งสองด้าน แบบนี้นะคะ ทีนี้กระดาษที่เหลือ มันจะไม่สวยใช่ไหม เราก็พับค่ะ พับจากมุมตรงนี้ ทะแยงเข้ามา อีกด้านหนึ่งนะคะ แล้วก็พับกลับเข้าไปด้านใน แบบนี้ค่ะ ตรงนี้เราจะพับหรือไม่พับก็ได้นะคะ ก็นำเทปใสมาติด หรือใช้เทปกาวสองหน้าก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวก ตรงมุมนี้ก็ติดซะหน่อย นี่นะคะ ลักษณะของ กระดาษด้านนี้มันก็จะต่างกันไปที่ลักษณะของกล่องนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวทำให้ดูอีกอันหนึ่งค่ะ มาดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ครั้งนี้จะใช้เป็นกระดาษ เอ สี่ นะคะ เป็นกระดาษสี เอ สี่ สองหน้าแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้กล่องขนาดเล็ก กระดาษขนาด เอ สี่ นะคะ แล้วก็ขนาดของกล่องจะอยู่ที่ประมาณ แปดเซนครึ่ง คูณแปดเซนครึ่ง หนาสามเซนนะคะ ส่วนกล่องใหญ่นี้นะคะ ใช้กระดาษของของขวัญขนาดมาตรฐานหนึ่งแผ่นนะคะ ความกว้างของกล่องก็ด้านละสิบเซนครึ่ง นี่นะคะ สิบเซนครึ่ง ยาว ยี่สิบสี่ ประมาณ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เซนค่ะ นี่ก็สิบเซนครึ่งนะคะ ห่อออกมาได้แบบนี้ ต่อไปมาดูขนาดเล็กนี่นะคะ วิธีการห่อก็เหมือนกันหาจุดกึ่งกลางของด้านของกล่องที่เราจะห่อนะคะ แล้วก็พับกระดาษให้ผ่านจุดกึ่งกลางไปแบบนี้ค่ะ ติดเทปใสตรงมุมไว้แบบนี้นะคะ แล้วพับมุมตรงนี้ขึ้นมา จับกระดาษด้านข้างนี้ ดึงขึ้นมาให้รอยพับเสมอกับขอบของกล่องค่ะ นะคะ แล้วก็ติดเทปตรงนี้สำหรับมือใหม่นะคะ เสร็จแล้ว ดึงกระดาษขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ดึงขึ้นมาแบบนี้นะ แล้วก็หมุนกล่องเข้าไปหากระดาษ ให้รอยพับอยู่เสมอขอบ แบบนี้นะคะ ก็จะได้ นี่นะคะ กล่องเล็กก็จะดูเข้าใจง่าย นะคะ เสร็จแล้วมาทำด้านนี้ ดันกระดาษตรงกลางนี้เข้านะคะ แล้วก็ดึงมุมขึ้นนิดหน่อย จับกระดาษดึงขึ้น ให้ขอบ ให้รอยพับของกระดาษเสมอขอบกล่อง แบบนี้นะคะ แล้วก็พับเข้าไปทีนี้ถ้าเราต้องการพับแบบญี่ปุ่นเขาจะพับตรงนี้นะคะ พับกระดาษด้านนี้ให้เป็นทะแยงมุมมาจากมุมกล่องแบบนี้นะคะ เราก็พับ จากนั้นด้านที่เหลือ ก็ทำเหมือนเดิม พับมุมขึ้นมาก่อน แล้วก็ดึง ขอบกระดาษ ให้เสมอกับขอบกล่อง แบบนี้นะคะ แล้วก็พับลงมา นี่นะคะก็จะเป็นแบบนี้ ทีนี้เราต้องการให้ตรงนี้มันเป็น เหมือน ซองจดหมายนะคะ ตามสไตล์ที่ญี่ปุ่นเขาพับ แล้วก็จะพับ นี่ค่ะ พับขอบเข้าไป อีกด้านหนึ่ง ทีนี้ตรงนี้มันไม่สวยเราก็พับใหม่ ให้มันได้แนวเดียวกัน กล่องเล็กนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้มันไม่สวยใช่ไหมคะ เราก็ พับเข้าไปค่ะ ให้เขาเท่ากัน ให้มันเป็นเส้นแนวเดียวกันแบบนี้ นะคะ แล้วก็หาสติกเกอร์น่ารักน่ารักมาติด แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้ว นี่ค่ะ รู้เทคนิคข้อเดียวก็ทำได้เลย นะคะ คลิปนี้ไปแล้ว เราจะมาทำห่อของขวัญให้ดูอีกเยอะๆเลยนะคะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ